ที่นู่นประมาณ
อืมร้านไม่บอก
ตีหนึ่งตีสองแล้วใช่ไหม
เราเลือกฟิลเตอร์แล้วเหรอ ไม่มีฟิลเตอร์แล้วเหรอ
มีแล้ว
มีเฟซบุ๊ก
ติดหน้าพี่ฟ้าอยู่น่ะ
เราไม่เลือกฟิลเตอร์ที่มันสว่างสว่าง
ติดหน้าคนเดียวป่ะ
นี่ว่ารู้สึกว่าเหมือนมันย้อน ย้อนย้อนไหม ระหว่างรอคนเข้ามาดูช่วยกันกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้หน่อยนะแป๊บหนึ่งนะ
เพื่อแจ้งคน
เอาพี่เต้ยไม่มีฟิลเตอร์เลย
มันติดหน้าคนเดียวหรือเปล่า
อืมเอาที่มันสว่างดีกว่า
ติดหน้าคนเดียวหรือเปล่า
ระหว่างรอตอนนี้นะคะช่วยกันกดไลค์กดแชร์ดีไหม
สี่พันคนแล้ว สี่พันคนแล้ว
ช่วยกันกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้หน่อย
นี่
ใช่
นี่
อ่านี่ดีกว่าเห็นไหม
ขาวไม่ไหว เหมือนขึ้นอืด
กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้น้องมอยให้น้องมอยนะ สวัสดีค่ะทุกคนที่เราไลฟ์อยู่ในไหนอยู่ในแชร์กันนะ
เต็มแกครับ
กล้องมัวมากค่ะไม่มัวแล้วค่ะ
แอปหรือเปล่า
ไม่มัวแล้ว แอร์มันร้อนแล้วหนูเพิ่งเต้นมา
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
คนต่ำด้วย สวัสดีนะคะทุกคน ไปสอบผิดเข้าหน้าพี่นะ
เธอชื่ออะไรหรอ
ยังไม่ได้ว่ามันคอมเมนต์มันไม่ขึ้น
เธอชื่ออะไร
รอสักหนึ่งหมื่นคนดูดีกว่านะคะช่วงนี้เราแบบพูดเล่นคุยเล่นไปก่อนอยากจะทักทายอยากจะคุยอะไรนะคะสามารถที่จะคอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยแต่ว่าตอนนี้พี่ฟ้ารอให้ถึงหนึ่งหมื่นคนดูก่อนเพราะว่าเดี๋ยวเรามีเรื่องที่จะแบบว่ามาประชาสัมพันธ์กันพูดคุยกันนะคะ
ชื่ออะไร พูดคุย เอาฟิลเตอร์ขี้แมงวันออกได้ไหมคะ
แรงนะ แรงว่ะ ทำไมเดี๋ยวนี้มีแต่คนแรงๆใช่
ขาวมาก
ใช่ค่ะ พี่ฟ้าช่วยหนูเลย
จับผมแล้วไม่หยุด
เก้าพันสองแล้ว
อ่าแต่งมาติด
แต่ถ้าเราเปิดมันจะชัด ถูก ชัดแจ๋ว
หนูขึ้นอืดแล้วบ้างน่ะ
สวัสดีค่ะ
เธอชื่ออะไรเนี่ย
อีกสี่ร้อยคนดูค่ะมาแล้วมาแล้ว
จำไม่ได้ปะ จำไม่ได้ปะ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
จำไม่ได้ปะเธอชื่ออะไรอ่ะไม่เคยเจอกันนี่ใช่ปะ ไม่เคยเจอกันใช่ปะเธอหมาตัวใหม่ปะเนี่ย
อืมพูดนะน้อยใจนะ
หมาตัวใหม่ปะเนี่ยชื่ออะไร
น้อยอุ๊ยน้อยใจนะ
ชื่ออะไรอ่ะเอ้ยชื่อจำไม่ได้ดิ
น้อยใจนะ
ชื่ออะไรอ่ะ
น้อยใจนะพี่ซันโดนงอนไปแล้วง้อไงก็ไม่หายด้วย
หนึ่งหมื่นแล้ว
เย้
เย้หนึ่งหมื่นคนดูแล้วสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสว่างดีกว่ามืดนะคะทุกคน
ตอนนี้อยากให้ จะได้ชัดๆนะเผื่อใครอยากแคปไปลงอยากเอาแบบว่าบันทึกภาพไปลง
ฝากหน่อยได้ไหม
แอป อื่นๆนะคะ
ฝากแบบว่าอัดไปลงหน่อยเพราะว่าจะมาโปรโมทคอนเสิร์ตที่
หนูเหยียบไปหนึ่งอืม
ยู เอส เอ นะคะ
อันนี้หลายๆคนก็น่าจะทราบแล้วนะคะว่าอิงล็อตเราจะมีทัวร์นะคะที่ เอ่ออเมริกานั่นเองนะคะ ซึ่งเราจะไปทั้งหมด สี่ รัฐด้วยกัน แต่ว่าตอนนี้กำลังพูดคุยกันอยู่ว่าอาจจะเพิ่มอีกหนึ่งรัฐดูด้วยด้วยเวลาแล้วก็หลาย ๆ อย่างว่าลุ้นกันว่าจะได้เป็น ห้า รัฐหรือเปล่านะคะ ซึ่งรัฐที่เราจะไปมีรัฐอะไรบ้าง
รัชดา
รัช
เฮ้ย
รัชดา รัชโยธิน รัตนเกษม
เราไปสามรัฐที่รักสามรัฐสี่เมือง
อ๋อสามรัฐเหรอสามรัฐสี่
เราสามรัฐสี่เมือง
ใช่สามรัฐสี่เมือง
เมืองโอเค สามรัฐสี่เมือง ไม่ถ้าปิดไฟแล้วมันจะไม่ชัดไง
มาดีกว่า
มันจะไม่ชัดไงที่รักค่ะ
อืม
Don't look down
อ่ะอันนี้นะคะ นี่ เริ่มจากวันที่ยี่สิบ
อ่ะดูเลยมีรัฐอะไรบ้าง
ยี่สิบพฤษภานะคะ วอชิงตันนะคะ ซีแอตเทิลนะคะ ยี่สิบสาม ลอสแอนเจลิส แคลิฟอร์เนีย
อืม
ยี่สิบห้า นะคะ แคลิฟอร์เนียเหมือนกัน แต่ว่าเป็นที่ซาคราเมนโตนะคะ ส่วน ยี่สิบเก้า สุดท้ายก็คือที่ดัลลัส เท็กซัส นั่นเอง อยากไป แอล เอ มาก คือ แอล เอ เนี่ยคืออยู่เขาเรียกว่ารัฐหนึ่งแต่สองสถานที่ถูกไหม รัฐหนึ่งสองสถานที่นะคะ
เรา
เลือกได้เลยว่าอยากไปที่ไหน หรือว่าใครที่แบบเฮ้ยอยากไปดูโชว์ทั้งแบบทั้งสี่สามรัฐเลยก็ได้นะคะ ตามมาได้ก็สามารถดูข้อมูลต่างๆได้ในทางเพจหรือว่าทาง ไอ จี ของเราสองคนที่เราลงโปรโมทไว้ก็ได้นะคะ
อืมพี่ถามหน่อยหนูรู้สึกยังไงบ้างกับใกล้จะถึงแล้วที่เราจะได้ไปทำงานร่วมกับทีมงานรวมถึงได้ไปประเทศอเมริกา ยู เอส เอ
ตื่นเต้นมากๆ ไม่รู้ว่าจะแต่งตัวยังไงดีในแต่ละวัน
แพลนหรือยัง
หนาวอยู่หนาว
หนาวใช่ไหม
หนาว
หนาวหนาวหนาว
ก็ตื่นเต้นเพราะว่าเราก็เคยคุยกันว่าเราก็อยากแบบไปต่างประเทศเนาะ แล้วก็พอมีโอกาสได้ไปเล่นคอนเสิร์ตด้วย ก็รู้สึกว่าเหมือนเป็นอีกอีกหนึ่งอย่างที่มันจากที่มันเคยไกลตัวเนี่ย ตอนนี้คือมันใกล้ตัวมากๆ แล้วก็รู้สึกดีใจที่ได้ไปร่วมงานกับเขาเรียกว่าคนเก่งๆที่ประเทศอื่นๆ
อืม
คือนอกจากว่าในไทยก็คือมีคนเก่งเราก็ได้ร่วมงานแล้วแหละ
อืม
แต่ว่าอันนี้คือแบบได้ไปร่วมงานได้ไปเหมือนเป็นการเปิดโลกเปิดแบบว่าความท้าทายของเราที่ต่างประเทศด้วยอะไรเงี้ย มันเป็นอะไรที่แปลกใหม่มาก เพราะว่าเราเองก็คือยังไม่เคยเลย นอกจากแบบ
อืม
ใกล้ๆเราเคยไปเวียดนาม ไปลาว ไปอะไรอินโด แต่นี่คือไปแบบยุโรปเลยอะ ก็เลยคิดว่าเออมันมันคงเป็นอะไรที่ ที่ความทรงจำดีๆอีกอย่างหนึ่งเหมือนกัน
อืม มันแสบตาไหนพี่เติ้ลขอโทรศัพท์เข้าไปดูเข้าไปดูดูสิว่ามันเป็นยังไง
มันจ้ามันจ้ามันมีความจ้า
แต่มันชัดใช่ไหม
ชาร์จมันไม่ได้เปิดนะนี่ไงหน้าหนูเป็นไง
เพราะว่ามันมันมันเป็น
โห
โอ้
เขาบอกว่าเหมือนอยู่กลางแดด
โอเค
ถ้าปิดฟิลเตอร์อะ
หรือว่าเราเปิดแฟลชอยู่ตอนเนี้ย
ไม่ได้
หมายถึงว่า
ไม่ได้
เปิด
เปิดแฟลช
ไม่ได้เปิดแฟลชแต่ว่าแสงมันเยอะไง
แสงส้ม
เพราะว่าแสงเหลือง อ่ะนี่นี่ของพี่เรา
แล้วพี่ฟ้ารู้สึกยังไงบ้าง
สำหรับพี่วานพี่วานก็รู้สึกตื่นเต้นแล้วเราก็รู้สึกดีใจมากๆ
เราได้ปะ
แป๊บหนึ่งนะทุกคน คือประเด็นด้วยความที่ตอนนี้มันเป็นแบ็คขาวข้างหลัง มันก็จะมืด อันนั้นแหละลูกผู้หญิง
นี่ไง
มืดไหม
ไม่มืด ไม่มืดได้ ได้นี่ไง พี่ฟ้าต้องขยับมาหรือเปล่า แล้วหนูต้องถอยหลัง
แป๊บนึง มันดู มันดูไม่ประสบความ แป๊บหนึ่งลูกเอ้ย
แล้วพี่ฟ้ารู้สึกยังไงบ้าง
อ่ะ เอาอันนี้ลง ไม่เห็นคอมเมนต์
ไม่ได้พูดแล้ววันนี้ อ่ะพี่ฟ้ารู้สึกยังไงบ้างรอบที่สาม
โอเคมาสำหรับพี่ฟ้านะคะก็รู้สึกดีใจเพราะว่าหนึ่งเลยอ่ะพี่มันเป็นประเทศที่ที่อยากไปมากๆไม่เคยไปแล้วก็ มันไม่ได้ไปแค่ที่ที่เดียวมันไปแบบสามสามรัฐแต่ว่าสี่เมืองที่เราจะไปคือหนึ่งมันได้ไปทำงานด้วยได้ไปเที่ยวด้วยนะคะแล้วก็อีกหนึ่งอย่างที่รู้สึกดีใจคือเราจะได้ไปเจอแฟนคลับที่เป็นแฟนคลับ inter fan ที่เขารอโอกาสที่จะได้เจอ ได้ ได้เจอพวกเราอะไรเงี้ยที่นู่นอะไรเงี้ยเหมือนเราได้ไปเจอครอบครัวเพิ่มที่นู่นนะคะก็รู้สึกดีใจมากๆมาพูด
คุณแพมนะคะพี่แพมสวัสดีค่ะสวัสดี
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
โผล่มาตกใจ
สวัสดีค่ะพี่แพ
สวัสดีค่ะ
ม
สบายดี นะคะ
สวัสดีค่ะ
สบายดีค่ะพี่แพมสบายดีนะคะ
ค่ะ สบายดีค่ะยินดีที่ได้เจอนะคะ
ตอนนี้ที่นู่นกี่โมงคะพี่แพม
เที่ยงคืนครึ่งค่ะ
อ๋อหลายๆคนอาจจะไม่รู้ว่าพี่แพมเป็นใครนะต้องอธิบายก่อนนะคะว่าตอนนี้ที่เรากำลังร่วมไลฟ์อยู่นะคะก็คือพี่แพมที่เป็นผู้ที่จัดงานคอนเสิร์ตนะคะให้กับ
ใช่
อิงล็อต ที่ ยู เอส เอ นั่นเองค่ะซึ่งจะให้พี่แพมขึ้นมาร่วมพูดคุยกับพวกเราว่าเอ๊ะบรรยากาศการทำงานหรือว่าความรู้สึกที่ได้ร่วมงานกับ
ใช่ค่ะ
อิงล็อต เป็นยังไงบ้างตื่นเต้นไหมคะพี่แพม
ได้ค่ะคือจะบอกว่ารู้สึกตื่นเต้นมากที่ได้เจอน้องสองคนนะคะแล้วก็ตอนนี้ที่นี่พร้อมมากที่จะรอการต้อนรับมาเลยพร้อมไหมคะน้อง
ค่ะ
น้องสองคนพร้อมไหม
พร้อมมาก
พร้อม ค่ะ
ค่ะทีนี้ดูถามพี่แพมอย่างหนึ่งว่า ตอนนี้ที่นู่นหนาวไหมอยากรู้มากจะได้เตรียมเสื้อผ้าไปถูกเลย
ร้อนมาก
เอาเหรอเหรอ
ร้อนมากค่ะ
เอาจริง
ตอนนี้ร้อนมาก
พี่เช็คจริงๆเดือนเดือน
แล้วแล้วถ้าเป็นเดือนหน้าที่เราจะไปอะคะเดือนที่คอนเสิร์ตคอนเสิร์ต
เออตอนนี้เริ่มร้อนแล้วค่ะน้องตอนนี้เริ่ม summer เริ่มร้อนละ
เราเราพฤษภาค่ะ
อ่า พฤษภาคือยังร้อนใช่ไหมคะ
ใช่ ยังร้อนร้อนอยู่ค่ะเอาไม่ต้องแบบ
สิบแปดองศานี่ร้อนเหรอคะ
ไม่ต้องเตรียมเสื้อหนาวมาก
สี่สิบแปดสิบแปดสิบแปดองศาไม่ใช่เหรอ
อ๋อ กี่กี่องศานะคะ
ไอ้ไม่แน่ใจตอนนี้นะคือตอนนี้ร้อนมากอ่ะ
ไม่คือฉันอยู่มานานแล้วเนาะฉันไม่เคย
ไม่ร้อนร้อนพี่แพมกับร้อนหนูอาจจะไม่เหมือนกัน
เออใช่ร้อนลมมันก็ไม่เหมือนกันเนาะก็เตรียมเตรียมเสื้อแบบหนาๆแต่ก็ไม่ต้องหนามากอ่ะมา
พี่เช็คว่าสิบแปดองศาประมาณ
ทีนี้ถามพี่แพมหน่อยได้ไหมคะ หนูอยากรู้มากเลยว่าหลังจากที่เราเริ่มมีการประชาสัมพันธ์ไปแล้วว่า เอ้ย เราจะมีคอนเสิร์ตที่อเมริกา มีแฟนคลับที่นู่นแบบว่าติดต่อหรือว่าทักมาบ้างไหมว่าแบบว่า เอ้ย เราจะสามารถซื้อบัตรยังไง หรือว่าเข้าร่วมคอนเสิร์ตยังไงอะไรเงี้ยมีบ้างไหมคะ
ได้ ใช่จะบอกว่าเซอร์ไพรส์มากเป็นครั้งแรกที่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เป็นชาวต่างชาตินะคะไม่ใช่คนไทย
โอ้
โอ้
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เป็นชาวต่างชาติที่ติดต่อมาว่าจะมาดูคอนเสิร์ตนี้คือรับนี่เป็นภาษาอังกฤษหมดเลยไม่ใช่คนไทยเลยตอนนี้เริ่มจะโปรโมทเป็นคนไทยละแต่บอกได้เลยว่าเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์นี่ชาวต่างชาติ
อ่า อ่า ค่ะ อื
อืมงั้นต้องเตรียมเพลง
ม
ตกใจเหมือนกัน
สากลไปเยอะๆแล้วนะ
อ่ะแล้วภาษากลอยู่แล้วไม่ใช่เหรอไปยุโรป
อ่ะอ่ะจ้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 ะ
มีมีก็จะมีเพลงไทยด้วย
ไม่กำลังงงว่าถ้าแบบไปแฟนหลังแฟนอินเตอร์อย่างเงี้ยเราไปร้องเพลงไทยเขาจะเข้าใจไหมไง
ใช่
ไม่แต่ว่ามันก็ต้องมีมันต้อง
เข้าใจ
ก็ต้องมีไทยบ้าง
มีเพลงไทย เพื่อที่ว่าใจจริงๆคืออยากจะเอาเพลงที่เราชอบมากๆเอาไปแบบว่าเผยแพร่เผื่อว่าเขาชอบแล้วไป
อือ
mass ที่นู่นได้ก็โอเคเพลงไทยอะไรเงี้ยแต่ก็จะให้มีแบบเพลงสากลผสมผสมกันไป
ใช่เพราะคนต่างชาติถามถึงอิงฟ้าชาล็อตเยอะมากพี่ก็งงว่าเขารู้จักได้ยังไง คือแบบ
อืม
เซอร์ไพรส์มากอะว่า พอพี่แบบว่าประกาศว่าจะจัดคอนเสิร์ตใช่ไหมคะแล้วก็แค่วันเดียวนะโทรศัพท์มาแบบเยอะมากอะจนต้องเปิดแบบขายออนไลน์แล้ววันเดียว
อืม ค่ะ
วี ไอ พี ที่ แอล เอ นี่โซเอาดาลัสโซเอา
ค่ะ
ใช่คือตอนนี้ต้องเปิดเปิดขายเพิ่มใช่เฉพาะ
ตัวเอาแล้วหนึ่งเมืองเหรอคะ
วี ไอ พี นะคะตอนนี้ต้องเปิดใหม่ต้องเปิดเพิ่ม
โอ้
ใช่ เป็นต่างชาติทั้ง
ปังมากปังมาก
นั้นนะ นี่ยังยังเป็นต่างชาติอยู่นะ
เราไปเลยได้ไหมคะเนี่ย
ๆอืมปังมากพี่แพมมีคำแนะนำอะไรที่อยากจะแนะนำสำหรับโชว์ที่พวกหนูจะต้องเอาไปโชว์ที่นู่นด้วยเฮ้ยต่างชาติเขาจะชอบแนวประมาณไหนที่อยากจะให้พวกเราสองคนแบบว่าเอาไปโชว์ ใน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 ที่นู่น
พี่ว่า พี่ว่าที่เป็นเราโชว์ทุกวันนี้เขาชอบพี่ก็เลยมีคำถามว่าน้องๆเตรียมโชว์ยังไง
อืม
เตรียมโชว์มายังไง
คือ จริงๆอ่ะโชว์พวกหนูอ่ะก็จริงๆก็จะมีความเป็นความเป็นอิงล็อตก็คือส่วนมากเลยนะพี่แพมต้องบอกว่ามันคือความธรรมชาติเลยอ่ะ
อือฮึ อือฮึ
แต่ว่าในเรื่องของการร้องเล่นเต้นอะไรเงี้ยพวกเราก็ได้มีการแบบเริ่มพูดคุยกันแล้วว่าเอ้ยเพลงแนวเพลงอย่างชาล็อตก็คือเขาก็จะรู้อยู่แล้วว่าเขาจะร้องเพลงสากลเก่งเราก็จะให้เขาแบบ
ค่ะ อืม
เน้นไปทางนู้นอะไรเงี้ยส่วนหนูก็อาจจะมีเพลงสากลบ้างในแนวที่ถนัดแต่ว่าก็อยากจะเน้นความแบบว่าคืออิงล็อตเนาะมันก็จะเป็น
อือฮึ อืม
เขาเรียกว่าอะไรอ่ะคู่ที่เป็นคนไทยอ่ะเราก็เลยอยากจะเอาเพลงไทยเข้าไปผสมด้วยเผื่อว่าจะไป
จ้ะ
mass ที่นู่นหรือเผื่อเขาชอบอะไรอย่างเงี้ยก็อยากจะให้เน้นความสุขแล้วก็เสียงหัวเราะอาจจะมีโชว์เต้นบ้างเพราะอย่างที่ได้เห็นคอนเสิร์ตชาล็อตก็คือเขาก็จะมีการโชว์เต้นของเขาอะไรอย่างเงี้ยส่วนเราจริงๆหนูไม่ได้ห่วงเรื่องของ
อือฮึ ใช่ อ่ะฮะ ค่ะ อือฮึ
performance ในการร้องเพลงการการเต้นอะไรแหละเพราะคิดว่าเราน่าจะมีประสบการณ์ตรงนี้มาแล้วอะไรเงี้ยส่วนหนูก็จะเป็นกังวลในเรื่องของภาษาที่จริงๆคงอยากจะสื่อสารกับแฟนคลับที่นู่นค่อนข้างที่จะเยอะแต่ว่ากลัวว่าถ้าหากว่าเราพูดอะไรผิดนิดหน่อยแล้วกลัวแบบความหมายมันเปลี่ยนอันนี้ก็เลยอาจจะมีนิดนึงที่เรารู้สึกกังวลอันนี้พี่พี่แพมมีอะไรแนะนำไหมคะ
อือฮึ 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 คำแนะนำก็คือเป็นตัวของเราเองอะดีที่สุด เพราะเขาชอบในส่วนในตรงที่พวกน้องเป็นอะพี่ว่านะเขาถึงมาดูนะ เพราะว่าพี่หลังจากที่พี่เคยดูโชว์น้องน้องก็พูดภาษาไทยกันตลอด แต่กลายเป็นว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ของพี่ที่มาซื้อเนี่ยเป็นชาวต่างชาติ แล้วเขาก็
อืม
เหมือนกับพูดรู้เรื่องอะฟังรู้เรื่องว่าน้องพูดอะไรสื่อสารอะไรกับเขาอะพี่ก็คิดว่าอะไรที่เป็นน้องอะพี่ว่า
อืม
work มาก
อืมชาล็อตยังไงอยากจะขอคำแนะนำจากพี่แพมไหม
ใช่ค่ะ สวยอยู่แล้ว
ชาลอตพูดเอ่อ
<laughs>
inter fan
อ่า
อืม
ได้ก็ไม่แน่ใจว่าตอนนี้มี inter fan ไหมแต่ว่า inter fan so we are going to the U S A next month on the seventeenth for our concert.
มีมี มี
You guys can see all the information in Miss Grand Thailand Facebook fan page and you guys can do like um เขาเรียกว่าจองอะไรนะ book the the ticket and also the the I say other cities or every cities that we're going. You guys can see all the information in Miss Grand Thailand Facebook fan page. So I hope to see you guys there like a lot because we are very looking forward to see you guys because I know that all the Inter fans really want to see us in Thailand, but you guys can't come. So now we are gonna go to see you guys. So please come and see us and enjoy and have fun on our concert.
เห็นไหมเนี่ยเป็นอย่างเงี้ยแหละคนชอบ
อืม
แล้วอยากอยากมา
แต่หนูขอไปติวอังกฤษเพิ่มก่อนนะพี่แพม
อยากมาเที่ยวที่ไหนที่แอล เอ นะอยากมาเที่ยวที่ที่ที่ไหนที่อเมริกา
ที่แข่งนะ
plan ไว้ไหมคิดไว้ไหม
อยากไปค่ะหลายที่เลย
อยากไปดิสนีย์อ่ะ
มันมีเหรอแคลิฟอร์เนียมีไหมถามถามเขาว่าในแคลิฟอร์เนียมีดิสนีย์ป่ะคะ
อยากไป Universal
ซานฟราน
อะไรนะคะ
แล้วก็ซานฟรานซิสโกใครอยากไป
ดิสนีย์แลนด์
เราเราจะได้ไปเที่ยวซานฟรานใช่
แล้วเราจะได้ไปลาสเวกัสไหมคะ
เวกัสนี่กำลังหาหาเวลาให้อยู่จริงแต่ว่าซานฟรานนี่ได้ไป ถ้ายูนิเวอร์แซลก็น่าจะได้ไป
อืม
ใช่
โอเคเราเราจะเราจะมีเวลาที่จะนอกเหนือจากการได้ทำงานแล้วก็ได้ไปเที่ยวด้วย
ใช่ได้ไปเที่ยวด้วยถ้าอย่าง
เออ
อืม
ซานฟรานเนี่ยได้ไปแน่นอนพอผู้จัดที่ซาคราเมนโตจะพาเราไปซานฟรานแล้วก็
อื
ยูนิเวอร์แซลเนี่ยได้ไปแน่นอนเพราะยังอยู่ในช่วงเวลาระยะเวลาที่เราอยู่ใน
ม
แอล เอ
อื
ค่ะ
ม
ใช่
แม่คิดทำงานก่อนแล้วค่อยคิดเรื่องเที่ยว
อืม
ให้เวลาหนึ่งวันเลย
เมื่อไหร่
อย่าทำให้เรื่องทำงานมาทำให้เรื่องเที่ยวเสีย
เมื่อไหร่
ฮะให้เวลาหนึ่งวันเลยยูนิเวอร์แซล
จริงๆนี่หนูพร้อมไปพรุ่งนี้เลยก็ได้ค่ะพี่แพมจริง
ฮะ
เดี๋ยวไม่ทำลา
พร้อมไหมคะ
ๆ
หรือไง
ไม่เอาแล้ว
ฮะ
แต่เราคิดเราเราคิดว่าเราจะทำโชว์ของเราให้มันมันพิเศษกว่าตอนที่เราเล่นคอนเสิร์ตเพราะว่าเหมือนตอนคอนเสิร์ตเนี่ยค่อนข้างที่จะแบบคือถ้าเราเหมือนทำเหมือนเดิมเนี่ยคนต่างชาติก็จะไม่ว้าวเพราะเขาก็เคยเห็นมาแล้วอะไรอย่างเงี้ยก็เลยคิดว่า
พี่พาม อืม
อืม
เรายังไม่เคยมีแบบเต้นคู่กันหรืออะไรคือปกติมีแต่ร้องคู่กันอย่างเงี้ยเนาะยังไม่เคยเต้นหรือ
อืม
ใช
ว่าอะไรที่มันเป็นแบบ
่
sync กันเลยอะไรเงี้ยก็อาจจะมีอะไรแบบเซอร์ไพรส์กับแฟนๆอินเตอร์ด้วยแล้วก็แฟนๆไทยอาจจะร้องไห้เพราะว่าไม่มีโอกาสได้เห็น <laughs> อินเตอร์ได้เห็นก่อน
จองตั๋วตามไปเลย
อืม
ตามไปเลย
อื ก็เอาเป็นว่าเราจะใช้ช่วงเวลาสองอาทิตย์ที่นู่นให้เต็มที่ที่สุดทั้งในเรื่องของการทำงาน
ค่ะ
แล้วก็เรื่องที่เราได้เหมือนแบบไปเปิดโลกด้วยเนี่ยยอมรับตรงเลยนะว่าไปหลายไปมาหลายประเทศแล้วตอนนี้ แต่ว่ารู้สึกว่าประเทศนี้ตื่นเต้นที่สุดเลย เพราะมันเหมือนเป็นเหมือนแบบอีกทวีปหนึ่งที่หนูยังไม่เคยได้ข้ามไปแบบส่วนใหญ่จะอยู่ในเอเชียค่ะ
จริงป่ะ
ยังไม่ได้ไปแบบยุโรปเลยนะ
ใช่ ใช่เพราะว่าเวลา
อเมริกา
อเมริกา
ที่น้อง อะไรนะ
อเมริกา
อเมริกาอเมริกา
พี่แพ
ใช่เพราะอย่าง
มเราเสื้อล่ะ ยังไงเนี่ย
อะไรอ่ะ อู้เสื้อสวยค่ะ
เสื้อ เห็นไหมมันเป็นเสื้อแบบว่าอิงลอด
มาจากไหน
อิงลอดอิงฟ้า
ค่ะ
มาไหน
X ชาล็อตนะคะ ซึ่งเขา
มีสถานที่หมดเลยนะข้างหลัง
เขาบอกว่าเขาจะทำขายอ่ะ
อ๋อเหรอคะ อยากได้
อ๋อโอเค
อะไรยังไงอ่ะ
เขาจะทำขา
ใช่
ย
โอเคค่ะก็ก็ติดต่อมาทางนี้ได้เลยแล้วเดี๋ยวจะจัดการเรื่องเอ่อจำหน่ายให้
อื
อ่า
ม แต่หนูชอบสีมากเลยนะ
นะคะ
สีใส่แล้วดูขาวมันเป็นสีแบบสีขาวสีกลม
ใช่ไหม
ใช
อืม
ชอบ่ชอบชอบนะคะ
เออดูดีนะดูแบบไฮโซ
เฮ้ยมีรูปยิ้มด้วย
มี smiley ด้วยนะคะ อันนี้จะเป็นด้านห่ลัง
ใช
ส่วนด้านหน้าก็จะเป็นนี้
ขึ้นเครื่องใส่ตัวนี้ขึ้น
เออเสื้อสวย
มีความเป็นการ์ตูนนะมีความเป็น
อืม
เราไปตัดเป็นขอบก่อน
เสื้อแบบ เออ
เออ
อ๋อไม่ได้สิตัดข้าง
ได้
เฮ้ยแต่เข้ามาเพราะว่า
หลังก็หาย
จะเหลือตัดแค่แอปเปิล ที่เหลือออก
แค่ใส่
ถ้าตัดเป็นขอบก็คือเอาแค่ตรงแอปเปิล นะคะฝากไว้ด้วยใครที่อยากจะได้เสื้อนะคะ ซึ่งมีไซส์นะ มีไซส์ให้เลือกนะคะ สีกลมนะอันนี้ด้านหน้านะคะ แล้วก็ด้านหลังเป็นผ้าแบบผ้าอย่างดีนะคะก็สามารถที่จะสั่งซื้อก็สามารถทักไปทางพี่พันธ์ได้เลยใช่ไหมคะอันนี้
เป็นผ้าหนักมาก
ได้ค่ะทักมาได้เลยที่ฟินเวอร์ใช่
ได้เลยจ้าส่งให้
ค่ะ
นั่นเองนะคะ ฝากไว้ด้วยแล้วกันเนาะ
หลายคนถามมากเลยว่ามีกลุ่มปิดไหม
เดี๋ยวค่อยไปคุย
ไม่ ไม่รู้แต่ว่าถ้าอยากไปดูแบบได้อรรถรสเนี่ยก็ต้องบินไปเหมือนกัน
ต้อง
เออ
เนาะบินไปเชียร์ถือว่าไปเที่ยวด้วยไปเชียร์ด้วยเพราะว่าอเมริกาเป็นสถานที่ที่แบบนักท่องเที่ยวก็ไปเยอะมากเพราะมีสถานที่ท่องเที่ยวหลายที่แล้วก็
บินไป
มีกลุ่มปิด
หนูค่อนข้างที่จะ concern อาหารมากพี่แพมหนูว่าหนู
ชอบอะไรชอบอะไร
กลับมาน้ำหนักขึ้น หนูอยากลองไปกินจุยซี่เบอร์เกอร์ของเขาอ่ะ
อืม
อ๋อมาเลยมาเลย In and Out ใช่ไหม ทานเนื้อใช่ไหม
เอ็นนะอ๋ออืมใช่ค่ะ
คะทานเนื้อใช่ไหม
ทานทานทาน
ได้
แล้วที่อเมริกามีส้มตำไหมคะ
มี
หญิงหมา
เอาแบบส้มแซ่บเลยไหม
ร้านอาหารไทย
ฮะ
เอาน้ำปลาร้าไปด้วย
ไง
เราจะห่วงมาก
ฮะ
มี
คือหนูว่าจะเป็นคนที่กินอาหารแบบว่าทางฝั่งของอิตาเลียนอาหารอะไรที่เป็นอย่างเงี้ยไม่ค่อยเก่งเลย แต่ว่า
ใช่ไหมเพราะมันจะเลี่ยนเลยใช่ไหม
จะชอบแบบอาหารรสจัดแซ่บ
มีมีร้านส้มตำอร่อยด้วย
เออ
นะฮะ
พาไปด้วยนะ
เอาไปอเมริกาเมื่อไหร่ไปรู้ป่ะ แม็กกี้
อ่า
ซอสแม็กกี้
อ่าโอเคได้
ซอสแม็ก เครื่องปรุงรสทุกอย่าง
พี่แพมมีไลฟ์ให้คนไทยไหมเขาถามมามีคนคอมเมนต์ถามมา
ไลฟ์คอนเสิร์ตเหรอคะ
ใช่ฮะ
อัน นี้เดี๋ยวต้องไปดูก่อนว่าสถานที่อ่ะบางครั้งเขาก็ไม่ให้ไลฟ์ไงเป็นจริงเป็นจังคืออาจจะเป็นเพลงสองเพลงอันนี้เขาให้ไลฟ์แต่แบบเป็นจบคอนเสิร์ตเนี่ยไม่แน่ใจต้องไปเช็คอีกทีนึงแต่จะบอกว่าที่
อืม
แอล เอ เนี่ยคอนเสิร์ตเนี่ยเป็น concert hall นะคะสวยมาก
ครับ อืม
เป็น
อืม
เวทีใหญ่เลยต้องแบบ grand มาก
ตื่นเต้นมาก แอล เอ คือเวทีเลยเป็นเป็นฮอลล์
อื
ใช่
ม
คือทำมันเอง
ส่วนที่ซีแอตเทิลนี่จะเป็นร้านอาหารซึ่งจุคนได้ประมาณร้อยถึงสองร้อยคน อันนี้ก็เต็มไปละร้านเขาเนี่ยจะจะเต็มไปแล้วนะคะ
อืม
แล้วก็ส่วนที่ ซาคราเมนโตนี่เป็นคาสิโน ช่วงที่น้องยังไม่ขึ้นเราก็ไปกดกระดิ่งกิ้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 งเล่นกันได้
อ่า
มีมะม่วงเปรี้ยวไหมคะ
ใช่ แล้วก็ที่ดัลลัสนี่จะเป็นเอ่อโรงแรม
ก็กด จริงเหรอ
Holiday Inn
อ่า
ที่แน่ๆเราจะได้ไปคาสิโนด้วยเหรอ
ใช่เพราะที่
นี่
<laughs> ที่ซาคราเมนโตเขาเป็นคาสิโน ช่วง
เอาละ
ว่างๆก็ไปกดกระดิ่งได้
ไปกดกระดิ่งกับกับป๊าป๊าเธออะป๊าป๊า
คอยดูหนูแน่ สรุปก็คือถ้าได้ไปคาสิโนแล้วคือพรุ่งนี้ก็คืออิงฟ้าหายไปไม่ต้องสงสัย
ก็
ใช่แล้วก็
แจกให้อยู่
เราจะไปเอ่อดื่มไวน์กันที่ซานฟราน
โอ้
ว้าอุ้ย
ใช่
หนูลืมบอกว่าซานฟรานก็เป็นอีกหนึ่งที่ที่หนูอยากไปมากเพราะเขาบอกว่าเป็นเมืองที่สวยมากๆเลย
สวยมาก
ใช
ซานฟรานคือโรแมนติก
่ ใช่เราจะได้ไปซานฟราน
จริงเหรอ
อ๋อไม่โกลเด้นเกตหรือเปล่า
โกลเด้นเกตเราก็ได้ไปโกลเด้นเกตเราก็ไป
เอ๊ะ
นี่ตอนนี้เราเวลาพอเราคุยเรื่องเที่ยวตาลุกเป็นประกาย
ตา
ใช่
เราพูด
เป็นประกายมาก
ไม่หนูอะเครียดมากเพราะว่าหนูจะเอาชุดอะไรไปดีแต่สถานที่หรือว่าแบบ
สิบบอกว่าสิบแปดองศาสิบแปดองศาสำหรับเรามันหนาวนึกออกไหม
จะเตรียมไปกี่ ไม่หนาวหนูเป็น London girl อยู่แล้วเราได้อยู่
จ้า
อืมใช่
อยากให้เห็นอยากจะ
อากาศกำลังเย็นสบายก็เอาเสื้อผ้าคือเราอยู่เมืองไทยมันก็มาที่นี่อาจจะหนาวมั้งพี่ก็ไม่แน่ใจนะแต่ก็เอาเอาเสื้อผ้ามาแต่ก็ไม่ใช่แบบว่าหนาขนาดนั้นนะนึกออกปะ
น่าใส่แจ็คเก็ตพอประมาณแจ็คเก็ตคลุมอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม
ใช่
แล้วที่อเมริกามีมะม่วงเปรี้ยวไหมคะ
ใช่ มีค่ะ
อืม ได้พกพริกเกลือไป
อยู่ไทยประมาณสามสิบสี่สิบอเมริกาก็ประมาณสามร้อย
ไม่งั้น ลงแดงแน่
สามร้อย
เออมาอเมริกาสองอาทิตย์อยากกินทุเรียนไหมที่นี่มีทุเรียนขายด้วยนะ
ได
แม่
้
มีหมดมีหมดทุกอย่าง ชาลอตหลับตาทำไม
เออ
หนูกำลังคิดถึงอาหารอยู่ค่ะที่นู่น
อีกคนนึงคิดถึงอาหารอีกคนนึงคิดถึงเรื่องเที่ยวในหัวคือแบบ
ว่ามีอะไรบ้าง ไม่
อืม
แล้วอยากไปเที่ยวที่ไหนอีกอยากไปเที่ยวที่ไหนอยากจะกินอะไร
เราก็อยากไปอยากไปเที่ยวให้ได้เยอะที่สุดเลย
อยากลองนั่งรถไฟอ่ะ
ไปไปไหน
ก็จากลอสแอนเจลิสไปซานฟรานไง
หนูอยากไปทะเลอะค่ะ
มันมีนะรถไฟที่นั่งอยู่เป็นแอมแท็กไปมันสวยนะ
อ๋อ เราจะมีพาไปใช่ที่
เหมือนในหนังเหรอ
แอล เอ จะพาไปชื่อซานตาโมนิกาบีชถ้าเคยได้ยิน
เออ
นะใครไปจะต้องมามาที่นี่
ใช่ใช่ใช่เคยไป
ใช่ที่นี่สวยมาถ่ายรูป
อืม
คอนเสิร์ตก็เรื่องใหญ่แต่เรื่องเที่ยวยิ่งใหญ่กว่า
เรื่องเที่ยวไม่ไหนคุยเรื่องคอนเสิร์ตกับเพลงนี่คุยกับเรื่องเที่ยวจำหน่ายบัตรบอกว่าติดต่อช่องทางไหนอยากให้พี่แพมฝากไว้ให้หน่อยว่าแบบเออซื้อเสื้อที่ไหนจำหน่ายบัตรที่ไหนอะไรอย่างเงี้ย นะคะ
ก็ตอนนี้ก็ติดตามในเพจ Finver ค่ะก็จะอัปเดตให้ฟังว่าซื้อบัตรที่ไหนติดต่อยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เดี๋ยวเอาเพจ
โอเค ก็เอาง่ายๆเลยนะคะ ใครที่สนใจอยากจะสมมติว่าเป็นคนไทยก็สามารถที่จะไปเที่ยวกับพวกเราได้นะคะ ไปชมคอนเสิร์ตกับพวกเราได้ที่นู่นนะคะ
หรือคนไทยที่อยู่ที่นู่นก็มาดูได้
ใช่ ช่องทางการสั่งซื้อนะคะ เอาง่ายๆเลยเนอะเดี๋ยวพี่ฟ้าพูดไปก็จะจำไม่ได้นะคะ เข้าไปทางเพจ Facebook Finver ได้เลยนะคะ F I N V E R หรือว่าที่ขึ้นไลฟ์อยู่กับพวกเราในตอนนี้นะคะ เพจที่พี่แพมไลฟ์อยู่นั่นเองนะคะ เข้าไปสอบถาม direct ไปถามได้เลยว่าจองบัตรยังไงราคาบัตรเท่าไหร่ที่ไหนบ้าง จะเจอพวกเราได้ที่ไหนเวลาไหนนะคะ สามารถทักไปถามได้เลยนะคะ
ได้
อืม
ค่ะ
ซึ่งเวลาก็ใกล้เข้ามาแล้วอ่ะพี่แพม
ไม่ถึงเดือนแล้ว
ขอให้พี่แพมพูดแบบว่าทิ้งท้ายฝากไว้หน่อยได้ไหมคะว่าแบบว่าอยากจะฝากถึงคอนเสิร์ตอิงล็อตที่อเมริกายังไงบ้างคะ
ก็พี่ก็คิดว่าน้องสองคนเก่งอยู่แล้วยังไงโชว์ก็ต้องดีที่สุดดีอยู่แล้วนะคะแล้วก็อยากให้ทุกคนอ่ะมาดู เอ่อความสามารถของเด็กรุ่นใหม่ก็คือน้องที่กำลังเป็นคนรุ่นใหม่อยู่นะคะแล้วก็ เอ่อตอนนี้ทุกอย่างที่นี่พร้อมมากที่จะต้อนรับแล้วก็อยากให้ทุกคนมาสนุกกันกับงานคอนเสิร์ตค่ะ
โอเคค่ะ
พวกเราก็ พร้อมเตรียมพร้อมแล้วก็ looking forward มากๆค่ะที่จะได้ไปแล้วก็ไปเล่นคอนเสิร์ตที่นู่นคือไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าอะไรไม่รู้ว่าไปถึงแล้วมันจะเป็นความรู้สึกยังไงแต่คือคิดว่าคงจะเป็นอีกอีกหนึ่งความทรงจำดีๆที่หนูเองก็คงไม่ลืมค่ะแล้วก็มีโอกาสก็อยากจะไปอีกหลายๆที่อะไรอย่างนี้ให้เป็นเหมือนเป็นการเปิดทางให้เราสองคนได้ไปอเมริกาแล้วก็บอกว่าจะได้กลับไปอีกหลังจากคอนเสิร์ตรอบนี้ก็ขอให้แบบ feedback มันดีก็อยากให้หลายๆคนได้แบบมาดูเราก็ Inter fans ก็อยากจะให้มาด้วยนะคะ Inter fans I really wanna see you guys so please come to like to see us and how to say come and enjoy the moment with us when we're there.
อือฮึ
ก็ กลัวอย่างเดียวก็คือกลัวว่าเดี๋ยวกลับกลับไทยกลับมาไทยไปสองที่กลับมาไทยจะพูดไม่ชัด กลัวจะพูดไทยไม่ชัด
ถ้าถ้าพี่ฟ้าไปหนูจะไม่ให้กินส้มตำได้ป่ะ
สองอาทิตย์กลับมา
อืม
ไปเป็นแบบสาว
พูดไม่ชัดเลย
กลับมาแล้วแบบว่าเอ่อ
อินเตอร์เลยได้ป่ะ
how I can say um
เออเออ
Thai language
ถ้าไป
สองอาทิตย์กลับมาพูดไม่ชัดเลย
ถ้าไปนะ เอางี้พี่แบงค์ถ้าหนูพี่ฟ้าไปหนูจะไม่ให้กินส้มตำไม่ให้กินมะม่วงเปรี้ยวให้กินแต่ของแบบฝรั่งหมดเลย
กลับมาผอม
เออ
แล้วก็ไม่พูดไทยพี่แพรพาพูดไทยกับพี่ฟ้านะตอนไป
อืม เออใช่
เราเรา
อ๋อ
แล้วแล้วแล้วเพลงเพลงที่เตรียมมานี่เป็นเพลงประมาณไหนเตรียมไว้หรือยัง
ก็จะไม่พูด
โอ้มีหลากหลายแนว
เสื้อผ้าอะไรเงี้ยแบบ แกรนไหม
หลากหลายแนวค่ะพี่แพมจะมีทั้งลูกทุ่งเพลงไทยนะคะแล้วก็เพลงสนุกสนุกเพลงสากลที่เป็นทั้งเพลงช้าเพลงเร็วหนูว่าน่าจะมีหลากหลายมูดให้ทุกคนได้รู้สึกว่าเอ้ย มาดูแล้วก็ได้ทั้งเหมือนแบบความฟินแล้วก็ความสนุกไปด้วยอะไรเงี้ย
แล้วก็แต่ละเมืองก็อาจจะมีเพลงนี้บ้างไม่มีเพลงนี้บ้างเพื่อที่ว่าเหมือนแบบว่าไม่อยากให้มันซ้ำกันในในทุกที่ที่ไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
อืม
ค่ะ
ก็อยากจะขอบคุณพี่แพมมากๆเลยนะคะ ที่คือถ้าไม่มีพี่แพมพวกเราก็คงจะไม่ได้มีโอกาสที่จะได้ไปทัวร์ที่อเมริกา มันเหมือนแบบไม่ได้แค่เป็นการทำงานอย่างเดียว แต่ว่าพวกเราได้ไปพักผ่อนด้วยในตลอดระยะเวลาหนึ่งปีคือทำงานหนักมากๆ ซึ่งทริปนี้เหมือนเป็นการทำงานที่เราได้แบบไป relax ได้ไปประเทศที่เราอยากไป ขอบคุณพี่แพมที่ทำให้เราก้าวกระโดด ในเรื่องของการพัฒนาการทำงานอีกขั้นหนึ่งด้วยนะคะ
ค่ะยินดีค่ะยินดีค่ะแล้วไงเดี๋ยวค่อยเจอกันเนาะ
ได้ค่ะพี่แพมขอบคุณมากนะคะ
ขอบคุณนะคะเจอ
ค่ะ
แล้วเดี๋ยวเจอกันค่ะ
กันค่ะ
อย่าลืมนะทุกคน
จ้าสวัสดีค่ะ
คนฝากติดตามด้วยนะคะ
ค่ะ
เอาไปเลย